สวัสดีค่ะ เจน แคทนิดพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาแนะนำวิธีการอัพเคียซ่าจากการแลกตั๋ว Nominating ห้า ดาว กดแลกเลยค่ะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกแล้วก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด สามสิบแปด point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพเคียซ่าให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Play Style คืออัพการจบสกอร์ สี่ การจ่ายบอล สาม การเลี้ยงบอล แปด เกมลุกสปีดต้น แปด ความเร็ว ความอึด ห้า จะเหลือ point หนึ่ง point นำไปอัพ Play Style เพิ่มได้นะคะ เคียซ่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เดี๋ยวเจเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาเพิ่ม Play Style จะตัน เก้าสิบเก้า ในหนึ่ง Play Style นะคะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ก็ต่อเมื่อค่าทีม Play Style รวมต้องไม่ต่ำกว่า เก้าสิบแปด นะคะ สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย